ที่อัมสเตอร์ดัมนะแล้วแกก็เห็นผมว่าอยู่ที่นี่แกก็ใส่ชื่อผมให้ผมเข้าประชุมร่วมกับแกด้วยของยูเนสโกประชุมศิลปินนานาชาติ แล้วก็แต่ปรากฏว่าพอถึงวันประชุมอาจารย์เขียนอาจารย์เขียนไม่มา ไม่เข้าประชุมผมก็ต้องเข้าประชุมคนเดียวในฐานะคนไทยใช่ไหมนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วผมก็นึกว่าแกป่วยแกก็ไม่แกเพราะว่าแกไม่มาพอหลังจากสองสักสองสามปีผมไปเจอแกแกลืมไปแล้วว่าแกน่ะเป็นคนทำเรื่องให้ผมเข้าประชุมกับแกแล้วแกเชื่อแกบอกอ้าวชวลิตเหรอไปอยู่อัมสเตอร์ดัมเหรอผมเคยผมเคยไปมาแล้วเมืองคุณสวยดีผมไปประชุมเออแต่ผมยังพูดในที่ประชุมด้วย ดูแกบ้าขนาดไหน ผมยังพูดที่ประชุมด้วยแล้วแกไม่เข้าแต่แกมาแต่แกไปหาโรงแรมนอนแถวแถวลานไฟแดงนู่นน่ะ เออแกบ้าขนาดไหนนะนั่นน่ะแล้วจะเรียกว่าจะเป็นคณบดีได้ยังไงอ่ะ
แกเป็นข้าราชการ
คุณไม่รับผิดชอบ ฮะ
แกเป็นข้าราชการ
แกเป็นข้าราชการแล้วแกก็มานะแต่แกไม่เข้าประชุมแล้วก็ยังไปหลอกคนอีกแล้วมาเจอต้นต่อเข้าผู้อื่นก็ไม่รู้นะผมพอเขาบอกว่าเหรออ้าวแล้วแกลืมไปแล้วว่าแกเป็นคนเสนอผมเข้าประชุมด้วยแล้วแกบอกเป็นตุเป็นตาเลยนะแกเข้าที่ประชุมนะ ผมก็เลยพูดไม่ออก
อาจารย์จำแม่นมากเลยเจ็ดสิบเจ็ด <laughs> จำแม่น
ไม่
ก็เรื่องแบบนี้แหม
เรื่องนี้เรื่องนี้ยังไม่จำ
มัน มันเกินกว่าเหตุอ่ะ
เรื่องเรื่องในอดีตเนี่ยจำแม่นอ่ะเรื่องเมื่อวานนี้ลืม
แล้วแกเป็นคณบดีอ่ะคุณคุณทำได้ยังไงคุณเป็นคณบดีอ่ะ
เออ
เยอะเลยครับคณบดียุคนี้ทำทำได้หมดครับ
ทำได้หมด
<laughs> ทำทุกอย่างเลย
ธรรมะกันนี้
อันนั้นอันนั้นอันนั้นที่บอกว่าหน้าที่ว่าหน้าหน้าเศร้าที่อาจารย์เขียนทำอย่างนั้นน่ะ
อ่า
ใช่น่าเศร้า
มันเป็นอย่างนี้ข้าราชการนะ
อืม โอ้โหแล้วเน่าตั้งแต่อาจารย์สินเสียก็เน่าเลย
โอ้ย อาจารย์ศิลป์อยู่ก็เน่าแต่อาจารย์ศิลป์แกคุมไหวแกยังคุมอยู่เพราะคนกลัวแก
เออ
นะ คือเอ่อคือคือคืออาจารย์ศิลป์เนี่ยแกรู้จริงนะแกรู้จริงด้วยแล้วใจแกบริสุทธิ์นะใจแกรักศิลปะ
ฮะ อืม อ่า
เพราะฉะนั้นคนก็ยอมรับตรงนั้นแต่มันเน่าอยู่แล้ว
อ่า
มันเรื่องธรรมดาเพียงแต่มันยังไม่เละ
อืม
คนคนคนไทย
พออาจารย์ศิลป์ตายก็แตกแยกเหมือนกับเหมือนกับเมืองแตกกรุงแตกอ่ะ
ศิลปินเนี่ยจับกลุ่มไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้คุณ
ทะเลาะกันชิบหายเลย
ทะเลาะกันชิบหายเหมือนกันทุกประเทศคุณอย่าไปนึกเออเพื่อนรักเหมือนกัน
เอาเหมือน
เหมือนกัน
เวลาประชุมทีเดียวผมต้องเดินออกเหมือนกัน
เหมือนเอาฝรั่งเขาเป็น
เป็น
มันเป็นชาติอาจารย์จักรพันธ์เขาบอกว่าสัตว์วุฒิศิลปินเนี่ยเป็นอาชีพที่ขี้อิจฉาที่สุดในโลก
นี่นี่เลยเนี่ยนี่เลยเนี่ย
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
คนนี้
เป็นไปได้
บางคนบ้าเหล็กไหลก็มี
นะ
บ้าเหล็กไหล เหล็กไหล
อ๋ออ๋อเบรก
บางคน บ้าเหล็กไหลก็มี
เหรอ
เออโดนหลอก
ไอเนี่ยนะโดนถ้าอาจารย์ศิลป์อยู่โดนด่าแล้ว บ้าอะไรเนี่ย
อันนี้บ้า
บ้าอะไรอะไรล่ะไอ้ไอ้โป่งอะไรเนี่ยไอ้ไอ้ห้อยคอ
โปโปงขามโปงขาม
เออ
โปงขามยุคยุคกันนี้
เออเออก็เพราะเปล่าก็รุ่นรุ่นใกล้ๆผมนะ
จตุคาม
ไม่ใช่
นี่คุณผมรุ่นใครนะไอ้อะไรที่มันอยู่ที่โรงหล่อมาก่อนที่ทำยันน่ะยันทำยันยนต์สักยันเนี่ย
พี่พี่พรเหรอ
ไม่รู้ใครที่อยู่โรงหล่อพอไปถึงจะเอาจะเอาจะเอาไอ้ผ้าสักยันมาเอามาขายผมผมบอกบ้า จะมายันยันอะไรเขามีอยู่ยันป้องกันตัวอยู่แล้วเอามาให้เราทำไมเออยังเชื่ออยู่เลย
ยังเชื่ออยู่เลยผมก็ยังงงมันเชื่องมงาย
ยังเชื่ออยู่เลยเขาบอกเนี่ยนะ เนี่ยมันแต่มันสมัยอยุธยาเขาออกรบนะคุณจะบ้าหรือเปล่าคุณเรียนศิลปะศิลปะมาจนจบแล้วคุณจะใช้ยันจะไปรบกับใคร
เออ
เออ ยิงไปยิงมันก็ตาย
ไอ้ยิงไม่เข้า
เรื่องอาจารย์ศิลป์ต่อ
<laughs> ไอ้นี่
ก็นั่นแหละอ่าแต่ว่าแต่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 เรื่องอาจารย์ศิลป์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เศร้าหลายๆเรื่องนะ
อ่า
ฮะ
ซึ่ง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 สังคมไทยเนี่ย จะจะ
หนึ่งหนึ่ง
จะไม่เปิดเผยอย่าอย่างเรื่องส่วนตัวของท่านเนี่ยเป็นเรื่องเศร้า
เอ๊ะมันมีบันทึกไหม ฮะ
นี่ไง
นะแต่คนอื่นก็ก็ก็ไม่พูด
หนึ่ง
เรื่องเรื่อง
นะ
ทำหนังไง
คุณมารินีอ่ะ
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะเออคือผมเนี่ยอยู่ตั้งแต่ก้นกุฏิผมจะรู้หมดนะแล้วผมสนิทกับคนขับรถ
ฟังไว้
ทำไมเศร้าฮะคุณคุณคุณมามารินีเนี่ย
อะไรนะ
ทำไมเศร้าฮะจบเศร้า
คือ คือคือแต่คือเรื่องนี้มันมันมันพูดไปเหมือนนินทาไม่อย่าพูดดีกว่า
พูดพูดผมผมเนี่ยพูดนินทาตลอด
เออพูดอยู่ในนี้แล้วกันนะ เออเออ
ผมนินทาตลอด
ไปยังไงคือยังไงคุณก็ไปบอกได้อยู่แล้วผมรู้ความลับมันไม่มีในโลกหรอกถ้าเลยไปหนึ่งคนไปสองคนเราไม่รับแล้วนะคือแต่เราพูดเราก็ไม่ได้ผิดอะไร
ออกอาจารย์ข่าว เออ ผมรู้โลกรู้
แต่สงสารอาจารย์ศิลป์ เอาลง คืออาจารย์ศิลป์เนี่ยนะคุณก็รู้ว่าแกแกรักศิลปะ
อ่า
แต่ แต่แต่ผู้หญิงก็คือผู้หญิง
แกคือแกเจ้าชู้
ผู้หญิงจะต้องรัก รักเขามากกว่ารักศิลปะมีผู้หญิงน้อยคนที่จะยอมให้ผู้ชายรักศิลปะมากกว่าตัวเองจริงเปล่า
อืม
จริงเปล่า อ่าไม่ยอมรับ คือคือยังไงผู้หญิงก็ยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่เขาเป็นมนุษย์
อ่า
เพราะนั้นเขาจะทนไม่ไหว
พี่เจ้าห้ามถ่ายรูปนะ
ที่ผู้ที่เอ่อที่จะแต่ที่ผู้ชายเนี่ยเอาเวลาไปทุ่มเทกับศิลปะมากบางทีมองไม่เห็นตัวผู้หญิงเลยนะความความสำคัญเนี่ยเขาจะน้อยไป นะแล้วคนที่ทุ่มเทกับงานศิลปะเนี่ยเขาจะยุ่งกับเรื่องบ้านเรื่องเรื่อง เรื่องเอ่อเรื่องส่วนตัวน้อยมากนะเหมือนกับ เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนศิลปินคนหนึ่งเขาก็บ่นให้ผมฟังเขาบอกว่ายูเนี่ยนะ ทำแต่งานรักแต่งานตัวเองอะนะที่งานบ้านฉันไม่เห็นแต่เห็นขยันเหมือนงานเลยแล้วเมื่อไหร่ฉันจะมีลูกสักที เออพวกขยันแต่งานแต่ขยันแต่แต่งานบ้านไม่เอา เออมันมันก็บ่นมันก็บ่นกับกับแฟนมันนะผมก็เออเนี่ยนะคือคือยังไงก็เถอะต่อให้ผู้หญิงเรียนศิลปะมา แต่ความเป็นธรรมชาติของเขาก็ยังมีอยู่ความเป็นแม่เขาก็ยังมีอยู่ความเห็นแก่ตัวเขายังมีอยู่ผู้ชายก็เห็นก็เห็นแก่ตัวแต่ทีนี้ถ้าถ้าเราทำศิลปะเต็มที่เนี่ย มันเป็นเรื่องสุดโต่งเพราะศิลปะไม่ใช่เรื่องครึ่งกลางใช่ไหมคุณทำคุณทำไปเลยหรือบางทำครึ่งกลางได้ไง ทำธุรกิจด้วยไปทำราชการก่อนมาแล้วมาว่างมาทำอย่าไปเว้ยไปว่า
เละ เละครับ
หลายคนบอกว่าตอนนี้ผมต้องเลี้ยงลูกผมต้องทำงานก่อนปลดจะปลดเกษียณมาแล้วถึงมาเริ่มทำศิลปะคุณไปดูสิไอ้กลุ่มผู้การเก่าอ่ะเคยเห็นไหมมันไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ปีสองอ่ะ
ช้าช้าไปแล้ว
มันมันมันขาดตอน แล้วคุณหกสิบแล้วอ่ะ คุณหกสิบคุณห้าแล้วคุณไปเริ่มเขียน still life ดอกไม้อยู่ได้ยังไง
กลุ่มผู้การเก่าคือใคร ชื่อผู้การเก่า
คุณห่างไปสี่สิบปี แล้วคุณเริ่มไหวเหรอ
ใช่
คุณเห็นหรือเปล่าไอ้กลุ่มนั้นอ่ะไอ้กลุ่มนั้นอ่ะ
เยอะฮะเยอะ ทั้งเยอะ ทุกคนตอนนี้พอออกไล่ออกจากงานเศรษฐกิจตกกลับมาเขียนรูปกันใหญ่
เออกลับไปเขียนใหม่ เออ แต่คุณแต่แต่คุณไม่ได้พัฒนา คุณกลับไปเขียนเหมือนตอนคุณเรียน
ถูกต้องฮะมาเริ่มต้น
เขียนแมวเขียนหมาเขียนอะไรเหมือนที่เราเคยเรียนอ่ะ
เขียน อ่าเป็นเป็นงั้นจริงๆเป็นงั้นเป็นงั้นจริง
แล้ว เป็นงั้นจริงๆ แล้วคุณจะไปไหนรอด โลกเขาไปไหนสี่สิบปีอ่ะ แล้วคุณไปเริ่มต้นใหม่ตอนที่หลังคุณจบเกษียณแล้วคุณเซ็งไปหมดแล้ว คุณหมดแรงไปแล้ว คุณทำไม่ได้ แล้วขนาดผมเนี่ยไม่ได้ทำงานอาทิตย์ผมยังขาดแล้วเลย ผมยังขาดตอนแล้วเลยอย่าว่าแต่เป็นปีเลยสองสามวันนี่ถ้าผมหยุดทำงาน ผมยังขาดแล้วเลย ผมต้องไปเริ่มใหม่แค่ไม่กี่วัน
เนี่ยเรา เรามาสองอาทิตย์ที่กลับไปขาดแล้วเนี่ย
ขาดแล้วเออ
ที่
คุณคุณต้องคุณต้องไปฝึกอยู่เรื่อยทุกวัน
ไล่ออกเลย ขาดขาดราชการ
แล้วคุณดูสินะ คนที่เริ่มคนที่หยุดไปสี่สิบปีเนี่ย แล้วคุณบอกว่ากลับมาเพราะตอนคุณว่างแล้วเนี่ย คุณบอกว่าเลี้ยงลูกโตไปแล้ว คุณเขียนไหมจะพอเห็นใครได้ดีบ้าง ก็มีอาจจะมีน้อยคนมากมีอย่างแต่อย่างอาจารย์รัศมีรัศนีกรแกยังไปรอดแต่น้อยคนมากที่จะไปอย่างเขาได้
ชวี
น้อยมากเอออย่างศรีวันก็โอเค แกขยันนะตรงนั้นก็ไม่ค่อยมี คุณไปสอนหนังสือ คุณไปทำราชการ คุณอยู่กับกระดาษอะอยู่กับตำแหน่งอยู่กับระบบเปรียบบ้าบอเยอะแยะไปหมด นั่นแหละคุณถูกทำลายหมดแล้ว
สิ่งสิ่งที่พี่พูดเนี่ยต้องไปพูดที่คณะจิตรกรรม
เขาไม่ให้ผมเข้าอยู่แล้ว เขาไม่อยากฟังหรอก
ผมตอนหลังเขาไม่เชิญแล้วครับเพราะผมผมพูดอย่างนี้แหละฮะ
เขาไม่ให้ผมแล้วนะ
ว่าบางคนก็เนี่ยชอบชอบคิดว่าไปทำงานให้มีเงินซะก่อนแล้วจะกลับมาเขียนรูปผมว่าพูดเหมือนกันนะเละ
ที่กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวน้องไปเดี๋ยวคนก็จะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>